ต่อที่ตำแหน่งสมาชิกในเมทริกซ์นะคะ ก็คือ อย่างเมทริกซ์ A เป็น 1985 อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตำแหน่งสมาชิก เขาจะเขียนเป็นตัวเล็กนะคะ อันนี้เป็น A ใหญ่ เราเรียกว่า A คือเมทริกซ์ก้อนนี้นะคะ แล้วเขาถามว่าสมาชิกก็คือตำแหน่งของเมทริกซ์ A ก็คือเลข 1 เลข 9 เลข 8 เลข 5 อย่างเงี้ยค่ะ เขาจะแทนเป็น A 1 1 A 1 2 A 2 1 และ A 2 2 คืออะไร สมมุติดึง A 1 2 ออกมาดูนะคะ A เลขตัวอักษร A เนี่ยค่ะ ก็คือมันเป็นเหมือนสมาชิก ในเมทริกซ์ A สมาชิกใน A ซึ่งเขาใช้เป็นตัวเล็กนะคะ แล้วก็ ij ก็คือเลขที่ห้อยอยู่ ตรงนี้เป็น 1 2 นะคะ i คือแถวและ j คือหลัก ย้ำอีกครั้งนะคะ i คือแถว j คือหลัก อย่างที่วงไว้ a 1 2 ก็แสดงว่าเป็นสมาชิกในแถวที่ 1 แล้วก็หลักที่ 2 นะคะ อาจจะดูงงๆลองยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าถามหา a 1 2 ของ A A เป็นเมทริกซ์ตัวนี้นะคะ A 1 2 อันนี้เป็น I ตัวนี้เป็น J ก็คือเป็นแถว เลขที่นำหน้าค่ะ คือแถวตามด้วยหลัก แถวหลัก แถวหลัก ท่องเลยนะคะ แถวหลัก แถวที่ 1 หลักที่ 2 แถวที่ 1 คือตรงนี้นะคะ ขีดไว้ค่ะ หลักที่ 2 หลักที่ 2 คือตรงนี้นะคะ เส้นตัดกันที่ตัวไหนก็คือตัวนั้นนะคะ อันนี้ตัดกันที่ตรงนี้นะคะ ก็คือเลข 9 ค่ะ A 1 2 มีค่าเท่ากับ 9 นะคะ ก็คือตัวนี้สมาชิกมันจะบอกตำแหน่งว่ามันอยู่ตำแหน่งไหน คือมันจะบอกแถวแล้วก็ตามด้วยหลัก แล้วก็ไปไล่ดูว่าแถวที่ 1 อยู่ไหน แถวที่ 1 อยู่ตรงนี้ แล้วมันบอกว่าหลักที่ 2 หลักที่ 2 คืออยู่ตรงนี้ มันก็คือตัวนี้นะคะ มันจะตัดกันอย่างนี้ค่ะ ค่ะ ลองอีกสักตัวอย่างหนึ่งถามหา A 2 1 ของ A ตัวนี้คือแถว อันนี้คือหลัก เลข 2 คือแถว เลข 1 คือหลัก เริ่มจากแถว แถวที่ 2 แถวที่ 2 แถวนี้นะคะ แถวที่ 2 แล้วก็หลักที่ 1 หลักที่ 1 คือตรงนี้ ตัดกันที่ตรงนี้คือเลข 8 นะคะ ก็จะได้แล้วค่ะว่า a 2 1มีค่าเท่ากับ 8 อันนี้ก็คือเราถ้าเราคล่องจริงๆ คือยังไงมันไม่ได้เข้าใจยากค่ะ ก็คือ มันจะรู้เองเลยค่ะ ถ้าเราทำบ่อยๆ หรือสมมุติลองเป็นเมทริกซ์แบบ3คูณ3ถามหาไงค่ะ A 32 คือเท่าไหร่ เลข 3 คือแถว เลข 2 คือหลัก ดูที่แถวก่อน เพราะว่าแถวเขียนก่อน ก็ไปดูที่แถว แถว 3 คือตรงนี้นะคะ หลักที่ 2 คือตรงนี้ ตัดกันที่ตรงนี้คือเลข 1 นะคะ แล้วก็ตอบได้เลยค่ะว่า a 3 2มีค่าเท่ากับ 1 นะคะ ค่ะ